สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เรามาตกปลาที่บ่อ หลังสอนอเทียนทะเลกันอีกสักครั้งนะเพราะว่าไม่ได้มานานแล้ว มากับพี่จุนเหมือนเดิม <laughs> มามาตกปลาดุกยักษ์ อ่ามาลุยกันดีกว่าครับ
ยักษ์
อ่าปลาดุกยักษ์
ยักษ์มือดิ
เห็ดไอไอไอเห็ดโคนเห็ดโคนตัวกระจ้อย เอามาสองคันโอ้เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ เห็ดโคน สองคันเอาไว้ตีปลาดุก นะเดี๋ยวตกคันเดียวก่อน อืม เฮ้ยอะไรเนี่ย ฮะ ดู ปลาไซเอก <laughs> ขนาดนี้มันยังกินอีกนะอืมสีซอ เออมันจะกินมันกินถอยหลังอ่ะ เอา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  โอ้โหสารพัดปลาเลย ปลาบู
กินเหรอ
เออบูจาก เด็กทีเลยเป็นนี้ได้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์พอประมาณ
เดี๋ยวนี้เห็ดโคนก็ได้
เฮียหลีตอนนี้ไม่ใช่เฮียหลีปนินเฮียหลีเห็ดโคน <laughs> โอ้ อ๋อ ปลานวลจันทร์อ๋อมันกระโดดข้ามมา
ใช่ไม่เข้ามา
เนี่ยปลานวลจันทร์ ไหนไปดูที่มันกระโดด
กล้าไปยืน
มันจะกระโดดเข้าบ่อใช่ไหม
ไม่มีแล้ว
อ๋อ โหนี่มันเข้ามากระโดดเข้าบ่อ เนี่ยกระโดดเข้าบ่อไม่ได้ โหนี่นี่พี่เขาช้อนปลานวลจันทร์ โอ้นี่
สามตัวคู่กันหมดเลยเนี่ย
นี่มันมันมาจากคลองใช่ไหม
ไม่จากบ่อเขานี่แหละ
อ๋อ <laughs> จะกระโดดออก
ปลาเนี่ยมันฟันฟันฟันขึ้นได้อย่างเดียว
อืมอ้าวนวลจันทร์ทะเลมันมีก้างเหรอก้างเยอะเหรอ
โอ้ยก้างละเอียดยิบเลย
เหมือนตะเพียนนะ
ใช่
แล้วก็บังบัง
<laughs> เออแล้วบ้างดีทีเหมือนตะเพียนอ่ะ
ถ้าคนฟันไม่ดีก็ไม่ไหวหรอก
<laughs>
เลยปลาขาวเลย
เนี่ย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 บอกแล้ว เออโยนไปมันก็ใส่เลยเนี่ย เฮียโยนหนีมันไปไหน จะโยนหนีเนี่ย โยนตรงที่ผมโยนนั่นแหละ ผมก็เลยตรง ก็เลยตรงดงมันเลย
โยนผิดที่ชีวิต
<laughs> โยนโยนผิดชีวิตเปลี่ยน อะไรเนี่ยเออ ว่ากลืนยันกระเพาะอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหไซส์สวยจริงๆวันนี้ เห็ดโคนตกนี่ไซส์สวยมาก วันนี้ไม่เหมือนวันนั้น
ใช่
<laughs> วันนั้นคือวันที่ผ่านมาแล้ว แต่วันนี้เป็นวันของเรา ย้ายใหม่ย้ายหมายใหม่นะครับพอดีไม่รู้โดนปลาอะไร อุ๊ยน่าจะเป็นปลาดุกทะเลซะแล้วมั้ง เอาคันนี้ก่อน หมายดุกทะเลนะครับหมายหมายปลาดุกที่เคยได้ อาจจะใช่ขึ้นแล้ว ไม่เอ่ย โอ้จริงๆด้วย มาแล้วมาแล้ว มันแหวง มันแหวงแหวง มาแล้วครับ หมายเดิมได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยว ต้องรอลุ้นตัวต่อไป ไซส์ใหญ่นะครับเหมือนเดิม ปลาไอสาก็มีนะครับบ่อนี้มันไล่กินปลาเล็กกระจุยกระจายไปหมด ไม่ใช่ดุก ไอ้ยะนี่เอ่ย โอ้ยซีซอ แต่จริงๆก็ ตัวนี้ก็โอเคอยู่ เนี่ยขี้เกียจทำ เอาเอาขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมา โอ้ยมามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวที่สองครับ มาอีกแล้ว เหมือนมาต้อนรับเลยเหมือนรู้เวลา เดี๋ยวปลดก่อน โอ้ ได้เหลนมาอีกตัวนึงครับ เหลนดุกทะเล <laughs> ก็ยังโอเคอยู่นะครับยังต่อเนื่องเรื่อยๆอุ้ยแต่ไม่กล้าจับดิ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราวันนี้กันนะครับ ตั้งแต่เช้ายันประมาณตอนนี้เวลา น่าจะประมาณสักห้าโมงครึ่งได้ละ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราดีกว่า นี่อยู่ในกระติก เราตั้งใจมาตกเห็ดโคนนะครับ บ่อเดิม หลังสอนอเทียนทะเล เห็ดโคนก็น่า จะได้ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบตัวน่าจะได้นะครับ ตอนนี้น้ำแข็งไม่มีเลยครึ่งกระติกได้ เห็ดโคนก็ไซส์กำลังสวยเลยนะครับ อ่า แล้วคราวนี้ โบนัส ดุกทะเลของเรานะครับ ไซส์ประมาณ โลกว่าเกือบสองโลได้สองตัว หนึ่งตัวตัวนี้ ตัวใหญ่มากนี่ ตัวใหญ่ หนึ่งตัวสองตัว นี่นี่ หลุดไปตัวหนึ่งเพราะว่ามันกินแล้วมันเข้าไปใน โพรงไม้ ไม่ได้ต้องดึงขาดเลย โอเคนะครับ วันนี้ก็ น่าจะโอเคอยู่ เห็ดโคนก็ได้ ดุกทะเลก็ได้ ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ เดี๋ยวคงจะต้องขอตัวกลับก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงกว่าเกือบจะหกโมงนะครับ สวัสดีครับ